สบายดี
สวัสดีครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำริดคนไทยรักต่างวัย
มื้อนี้คือมานะยืนอยู่นี่เฮ็ดหยัง
<laughs>
<laughs> หึยืนเฝ้าหยัง
ยังเย็นเป่ายังพาพี่น้องมาเบิ่งเครื่องแอร์ดิเรียงกันลาบซาบอยู่พุ่น
เครื่องแอร์
เอ่อมา
<laughs> มาเฮ็ดแนวแซ่บ
มาอยู่ใกล้แนวแซ่บนะครับ
แนวแซ่บที่บ่เคยเฮ็ดกิน
แนวแซ่บอยู่หม้องนี้ <laughs> นี
แนวแซ่บ่บ่เคยเฮ็ดกินเนาะ เคยกินแล้วบ่
อ่าเบิ่งดูเป็นไข่ออลอแอแลนะครับผมเป็นไข่ออลอแอแล
อ่า มาเบิ่งว่ามันไข่หยัง
ครั้งแรกที่เอ่อมินตาได้สัมผัสว่าซั่นมาเบิ่งว่าแม่นอิหยัง
ป๊าโถไข่หยังนี่
ไข่ออลอแอแล
อ้อไหม้ไปแล้วไข่ก็ได้
อยู่ทางบ้านเจ้าบ่ใครมีเห็นบ่
เอ่อบ่ได้สังเกต
บ่ใครได้สังเกตนะเลยบ่บ่บ่ได้กินอันนี้จะเป็นการทดสอบทดลองนะครับ
อ่าได้แล้วล่ะมันดำไปแล้ว
ได้แล้ว อันอันสุกแล้วสุกแล้วหอม
แม่นอันนี้มีกระเทียม
พริกสุกแล้ว หอมก็โอเคแล้วกระเทียมเห็ดฟางนะครับเห็ดเฟืองหรือเห็ดฟางนะครับผมจะพามินตามาตำตำแจ่วแจ่วหรือว่าป่นนั่นนะครับ
อืม
แจ่วเห็ดฟางนะครับ
แจ่วเห็ดฟาง
กับอิหยังมื้อนี้
กับอ่อมหอย
ที่รัก
อ่อมหอย
ที่รักนี่ที่เพราะว่าเราได้จูบจูบมันเนาะจูบกัน
อืม
จูบที่รัก <laughs>
จูบที่รักบ่
จูบ
มื้อนี้กินแนวจูบบ่
อ่าจูบกินที่รัก
อืม
จูบเสียงนี่โอ้คักเด้
จั่งซี้บ่ คักอยู่บ่
อ่าต้องจูบเอา
อืมต้องจูบเอาคันบ่จูบก็บ่ได้บ่ได้บ่คักเนาะ
อ่า บ่บ่ได้กินเด้อ่ะสิพามาเบิ่ง
คันบ่จูบก็บ่คัก
สุกแล้วนี่ครับคือที่รักนี่ยังยังอีกหลายอยู่อันนี้เฮ็ดเฮ็ดทำนี่เหลืออีกครึ่งหนึ่งอ่ะมาตำกันตำพริก
ตำพริกตำหอม
ตำพริก
สุกแล้วปิ้งไปปิ้งมาคือดำแลบ่เนาะ
ของดำมันแซ่บแต่เขาเจ้ามาของดำบ่แม่นบ่
ของดำมันแซ่บบ่ เอ้ยของดำก็แซ่บของขาวก็แซ่บแซ่บคือกันล่ะมัน
บ่
มันก็กินได้คือเก่าเนาะ
ตำแจ่วเห็ด แจ่วแจ่วเห็ดเฟืองมื้อนี้
อืมนี่
แซ่บแซ่บ
โอ้ได้จักไม้สี่หกไม้
ห้าสิบบาทของเศร้าของสิบหาซื้อยากแล้วครับเมืองไทยตอนนี้
<laughs>
<laughs> อืมตำให้มันแหลกแหลก
แหลก
ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เมนูครั้งแรก
ครั้งแรกที่ที่จะได้ลิ้มรสเห็ดเฟืองคันมันแซ่บว่าสิเอามาปลูกว่าติบ่
แม่นคันบ่แซ่บก็
คันแซ่บไหม
เออคันแซ่บแล้วเอามาปลูกคันบ่แซ่บก็บ่เหลียวเบิ่ง
แล้วไป
แม่นบ่
เออบ่เดี๋ยวเบิ่งเลยโอ้เห็ดเฟืองหาดูถูกเห็ดเฟืองเด้อ อืมอ่ะตำแหลกๆซะก่อน
มาปรุงรส ก่อนอื่นเราก็ใส่ผงชูรส ผงชูรส
ของมัก
ของมักของแซ่บ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย พอแล้วไป
พอแล้วเอาช้อนชาเดียวก็พอหรือสองบ่เอา
แถม เราซื้อเครื่องซื้อของต้องแถมก่อน
แถมบ่ อืมนี่ใส่แม่ค้ามาแล้วบัดนี้
อันนี้
น้ำปลาร้า
น้ำ น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
อืม
ปรุงสุกต้มสุกนะครับ
ช้อนหนึ่ง
พร้อมพร้อม
อันนี้ก็แถม
แถมสองช้อน
เพราะว่าเราบ่ได้ใส่อิหยังเดะ เรามีแต่ใส่ อั่น ผงชูรสกับ อั่น น้ำปลาร้า
ผงชูรสกับน้ำปลาร้า ใส่หอมลงไป
ใส่ผักหอมบัดนี้
ใส่ ใส่ผักปาดปาดปาดลงไปแล้วก็
อันนี้ผักชี
โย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  ผักชีกับผักโอ้งามหลายเนาะผักหอมก็ได้
งาม งามคือคนปรุง
ผักหอมบัว แนะนำให้ปลูกผักหอมแบงนะครับผมผู้ใดที่จะปลูกไว้ประจำครัวเรือน ผักหอมแบงนะครับ มันจะ บอน มันกินได้ตลอดนะครับ
แม่น หือ
เนี่ย เอามาเบิ้งบัดนี้ ซุปเห็ดนะครับ ซุปเห็ดหรือแจ่วเห็ด แจ่วเห็ดเฟือง
ซิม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  มาเด้อพี่น้องมาซิมนำกัน ซิมเบิ่งก่อนอันนี้
ลองเบิ่ง
อันนี้ซิมหรือว่ากิน
ชิมอิ่มเลยอ่ะ จั่งใด
อืม
หอมบ่มีมีรสหอม
แซ่บ อร่อย อืม
หืม
<laughs> บ่เห็น โอเคไป
อืม
พอแล้วไป
ใช้ได้ใช้ได้
บ่จางบ่จืดแล้วเนาะ
เกือบเค็ม
<laughs> เกือบเค็มว่ะ
เกือบเค็ม
โอ้ย ใส่น้ำปลาร้าสองช้อนมันเค็มเนาะ บ่ได้ใส่อิหยัง
เกลือ
เกลือก็บ่ได้ใส่
โอเคเอาเอาละพอดี เฮ็ดเป็นแจ่ว เป็นแจ่วกิน
มันเป็นนำ เขาว่ามันเป็นนำรสชาติอ่า
มันมันนัว มันนัวความนัวของเห็ด
แม่น เพราะมัน มันจะออกขมขมนิดนิดหนึ่งนะ
เห็ดฟางนะครับ ได้แล้ว
หือ
แล้วก็ อาหารของมื้อนี้ก็จะมีพูนอยู่หม้อพุ่นนะ แกงแกงอ่อมบักหอย
อ่อมบักหอยกินที่รักบ่
แกงบักหอยอัน ก็ อ่อมบักหอยกับสุก ความเดิมนะครับวันนี้มีธุระ ไปทางใดคอยตาเบิ่งกัน
นี่อ่อมหอยของเราได้ถ้วยหนึ่ง
เหลือเหลือหลายกว่านี้เห็นบ่
แม่นเหลือหลายกว่านี้
อันนี้เฮาเฮาเฮาจะออมกินอ่าเที่ยเดียว
ครั้งเดียวเทื่อเดียวเพราะว่าเรามีเป้าหมาย
เที่ยเดียว
เป้าหมายอยากไป
วันนี้วันนี้จะไปทำธุระนะครับไปธุระอีหลีมื้อนี้
<laughs> นี่อ่อมบักหอย
ออมบักหอย
กินที่รักมื้อนี้
ที่รัก
<laughs> ก็ยังบ่คิดพ้อเอ้า
ที่รักเติมมันเออเจ้าเจ้าเกิดบ่ทันมันบ่
แม่นอันนี้
ที่รักก็เพราะว่ามันจะได้จูบกันมันบ่
แม่นอ่าอันนี้
ไอ้เห็ดฟางเห็ดเฟืองเห็ดเฟือง
เห็ดเฟืองเห็ดฟางเห็ดเฟือง
เอาเฟืองนี่ล่ะมาผสมกับหัวเสือโอ้โห
มันก็เลยเป็นเนาะ
อืมที่จริงเฮามาแกงก็ได้มาแกงใส่เห็ดใส่แกงเห็ดใส่ไอ้แกงหน่อไม้ใส่ผักหวานใส่หยังก็ได้
หือ
ครับโอ้โห
เอาอิหยังมาแลก
สเต็ก <laughs> แลกบ่แล้วแล้ว
แล้วแล้วเอ้า
<laughs>
กินให้เบิ่งดูตั้งให้
นี่ก็คันคันเฮ็ดแล้วมันก็แล้ว
เฮ็ดกันแล้วบ่
คันบ่เฮ็ดก็บ่แล้วบ่ได้กินโดนคือกันข้อยก็ได้
เป็นจั่งใด อืม ข้อยบ่เคยกินครั้งแรกเลย
มันก็บ่ได้ต่างกันกับอัน
มันจะออกอัน
เห็ดไข่
อืม
เห็ดไข่เห็ดดินพวกนั้นมันจะออก
อันนี้มันจะออกกิอ่าขมๆแหน่นิดหนึ่ง
เหมือนกิน อืม
เนาะ
แม่นเป็นรสชาติของเขา
แต่ก่อนเจ้าเจ้ากินก็มันเป็นแบบนี้บ่ขมๆนิดหนึ่งบ่
บ่เคยบ่เคยป่นมีมีแต่ต้มมีแต่แกง
บ่
อืม
อืมรอบหน้าเราจะซื้อมาแกงมา
อ่า
ต้มเอาเนาะ
มาแกงแกงใส่ซื้อเอามาแกงใส่อ่าพวกผักคือจั่งอันที่เฮาเฮาซื้อมามื้อนั้นที่ที่มันเป็นแกง
อ่า เป็นชุดหั้นบ่
เป็นชุดน่ะมีแกง
แกงผักหวานแกงอันหน่อไม้อิหยังต่างๆเนาะ
เอ่อแกงแกงผักแกงหน่อแกงหยังมื้อนั้น
อืม
คักเกินนะครับผม
รอบหน้าเราซื้อมาแบบนั้นน่ะเราเราก็ซื้ออันเห็ดมาเสริมเห็ดอันนี้มาเสริมเนาะ
แม่น
ฮะ
เอาสุดยอดอาหารเช้าวันนี้พร้อมแล้วขึ้นโต๊ะพร้อมจะดื่มนะครับ
สำหรับคลิปนี้ แม่น
เดี๋ยวไปแซ่บๆนำกันนะครับผม
มื้อนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
ไปยำไปยำพ่อใหญ่สำริดเด้อสำริดรักต่างไว้ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะทุกคนเนาะ
ครับผม
<laughs> มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
สวัสดีคร
สบายดัี
บ